แล้วข่อยมาให้ข่อยมาไปเอากล้วย
โดย
อ๋อเมื่อมวนมา
โดย
เมื่อข่อยสิเมื่อบ้านข่อยเนาะ ครับทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดจุกูจุคน เป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศทางเหนือก็ยินดีต้อนรับเขา สู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้แวะเวียนมา หาทางน้องวิเพิ่นพี่น้องเว้ยเนาะ มาอัปเดตทั้งให้หาให้ทั้ง พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะให้เบิ่งให้ส้มกันพี่น้อง ว่าเพิ่น เป็นจั่งใดเนาะเห็น บอกก็ยังบ่ได้เข้ามาพี่น้องเอ้ย เพิ่งเติบไปแหละเนาะบ่ได้เข้ามาหาเพิ่นก็ตั้งแต่ ว่าเข้ามาเบส ให้เพิ่นล่าสุด จนป่านนี้ก็ยังบ่ได้มาจักเทื่อเนาะ ครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่า สิมีไผแหน่อยู่เฮือนเนาะเพราะว่า หลังจากอันที่เดียวเบิ่งนี่คือเห็นแต่ อันอะไร อย่างเนาะป้าเพิ่นบ่ขึ้น ป้าของน้องวิเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า ปาราโบคือสิบ่อยู่แล้วเบิ่งนี่ ทั้งอันเดียวครับคอยกันไปเนาะ บรรยากาศก็ แดดแหน่จักหน่อยเนาะมื้อ เมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อยไปไข่ ฮ่าเจ้าไข่ มื้อนี้ก็ ยังบ่ค่อยดีหายดีปานใดครับ มาก่อนเนาะ ฮะ ไปเปลี่ยนงานก่อนพี่น้องเอ้ย อะไรกันยังว่ากันอีกที อืมเนาะไม่ได้การเดี๋ยวไปเบิ่งไปส้มกันนะพี่น้องเนาะ แข็งได้นะ
ตักน้ำตักน้ำ
ฮะ ตักน้ำ
โดย
ตักน้ำตักน้ำไม่ใช่
เพื่อนแอด
เฮนเดส
โดย
อ๋อ เอาสบายดีเด้อเด้อเด้อ
โดย
ฮะ
น้ำได้น้ำกิน
อ๋อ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  เขาจะไปตักน้ำกันแต่เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนโอเคโอเค อืมเนาะเนาะไปตักน้ำแล้ววะ <laughs> บอก ถ้าก็บอกใครเข้าใจนี่เนาะ เออ อึบอึบ อ่า อืม โอ้ อืมเป็นใหญ่แล้วว่า อยู่ตรงข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ อืม เคยเพิ่งลงมาพี่เรียบร้อยเนาะ อ้าวสบายดีเรื่อยเด้อ อืม ท่าน อยู่นอนอยู่ผู้เดียวท่า
นั่นก็ได้
อ๋อ ถ้าน้องวีเพิ่น เข้าโรงเรียน
เรียน
อืม น้องวีไปโรงเรียนเนาะ อยู่กับไผจังมื้อนี่
อยู่ผู้เดียวค่อย
อยู่ผู้เดียว
เออ
อืม แสดงว่า อัน น้อง น้องหรือป้าเพิ่นเนาะกินเนาะ เพิ่นไปไปตักน้ำพี่น้อง ตักน้ำกินบ่เนาะนี่แหละ อืม อืม
ลุงนวด มาไปกินฮอดเจ้า
ฮะ
เอาพี่ไปกินฮอดลุงนวด
น้องวีกินฮอด
โดย
อืม
มันอาบน้ำแล้ว
เอามื้อนี้เพิ่น เอามื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนติ
มีไปไปคนไป
มื้อนี้บ่ได้ไปบ่จ้ะ
วันเช้ามานี่
เพิ่นอยู่ไสจ้ะ
วานนี่เข้าไปโรงเรียนวันชุกร์วันไหนมื้อนี้วันเช้าวันเช้า
มื้อนี้วันเสาร์บ่
โดย
โอ้
<laughs> มื้อนี้วันเช้าวันมื้ออื่นวันอาทิตย์
เออ แม่นบ่
โดย
อืมลุงหนวดเข้าใจว่า บ่ได้เข้าใจว่าเป็นวันพฤหัสได้มื้อนี้นะ
โดย
อืม
วันเช้าแล้ว
ลุงหนวดกับ เป็นไข้ก็เริ่มจำมื้อจำวัน
เออ นอนนี่แหละนอนพอมาวิ
อืม เป็นไข่มื้อนี้เป็นไข่สองมื้อนะ
โดย
ก็เลยจับมื้อจับวันก็บ่ได้แน่
โดย
อืม
เอาวิกินฮอด
นี่ไหนกินข้าวกินน้ำก็ยังไง
เอาวิกินฮอดมานอนแล้วนลุงนอน
บ่ อืม
โดย
ตอนนี้มันไปไสจ้ะ
อาบน้ำ
อาบน้ำ
โดย
อ๋ออาบน้ำเอาอาบน้ำห้วย
น้ำโหย โดย
อืม อาบน้ำซีแบบนี้
วันจะไปเฮินมาชัยเปล่าบ่ บ่อะไรบ่เอาบ่อย่าไปไปเฮินมาชัย
เจ้าไปบ่
บ่ไป
บ่ได้ไป
โดยมาวิอย่าไปวานนี่มันไป มาเชียงไปเอามันไปมาเชียงไปเอามันไปวานนี่บ่เอามันไปเอา
อืม มันบ่ได้ไปเด้
โดย
ลุงหนวดก็บ่ได้ไปเมื่อวานลุงหนวดเป็นไข้
โดย
เป็นไข้สองมื้อ
โดย
มื้อที่สามเนี่ยมื้อนี้ยังมื้อนี้ก็ยังไข้ยังเงินอยู่ถามว่า มันบ่ไหวก็สิได้มื้อนอนคือเก่าแล้วมื้อนี้ก็ได้
โดย
<laughs> แบบมันเมื่อย
โดย
อ่อนเพลียเลยเนี่ย แบบไม่แต่หิวแต่น้ำ
โดย
อืม ข้าวกินน้ำก็ยังจ้ามื้อนี้
บเวียเวียหาน
บ่มี
โดย
อืม
<laughs>
วาเลนโบไม่ใช่
ไป หุ่นมันตอน
ขึ้นมันต้น
มันคนมันคนมัน
อื
แล้วมันนี่ละ
ม แล้วมื้อนี้ติ
โดย
อืม
วันศุกร์วานในข้าก้นวันศุกร์วันนี้มื้อนี้วันเช้ามื้ออื่นวันอาทิตย์
อืม
โอ้โหบ่ลงแบบ
มัน
<laughs>
หนวดเป็นไข่หนวดก็จะลืม
วันนี้ก็วันศุกร์เฮือนเฮือนวันนี้วันนี้วันศุกร์วันนี้วันเสาร์
อืม ลุงหนวดคิดว่ามื้อนี้น่ะเป็นวันพฤหัสพุ่นเด้
<laughs> โดดลืมแล้ว
เพราะหนวดเป็นไข่แบบนั่นดีๆจะลืมมื้อในวันเลย
โดย
อืม มันก็เพิ่นไปอาบน้ำเนาะ
โดย
อาบน้ำห้วยน้ำเซ
โดย
ไปไผน่ะ
ให้กับหมู
อืม
ว่าโอ้กินฮอดลุงหนวดเด้ไปเห็นลุงหนวดเด้
บ่ได้เข้ามาหลายมื้อเติบเนาะ
โดย
หลายมื้อเติบได้ลุงหนวดบ่ได้เข้ามานี่ก็จะว่าเป็นทิศเพิ่นก็ว่าได้เนาะ
โดย
เข้ามาตั้งแต่ มื้อที่ อ่าตอนที่เพิ่น ล่าสุดก็แม่นใส่ข้าวฟ้าเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย เป็นปานนี้แหละ อืม ลำโบก็บ่อยู่
มืออื่นอยู่มันเห็นมืออื่น พระเจ้าเลย
ฮะ
พระเจ้าเขาเขาจะชูโดย
มื้อนะ อื
วันเห็นมืออื่น
ม บืนไฟจะชูติ
โดย
จะอยู่เนาะ
โดย
วันนี้ไปขึ้นบ้านต้น
โดย
นี่เพิ่นไป เพิ่นไปตลอดบ่
ไปตลอดเลย
อืม ไปตลอดเลยนะช่วงนี้เนาะ
โดย
เขาบ่ไปกับคือว่าแหละเนาะสิ บ่มีเงินใช้
โดย
มื้อเท่าไรเพิ่นไปน่ะค่าจ้าง
เอาแห้ง
เอาแฮง
โดย
อืม เอาแฮงกันสิติ
โดย
อืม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 
วาดเป็นโอ้ยไปเห็นลุงหนวดไปเห็นเลย วาดนี่ถามไม่เห็นลุงหนวดเลยกินฮอดลุงหนวดปลาเชียงปลาบุญ ปลาจูน ปลายาวมันกินฮอดไปเห็นมาถาม
ว่า
โดย
เออ
กระแตกปลาเชียงบาดีปลาเตียงไปเห็นนาเลยปลาเตียง
มัน เวนว่ะ
ไปเห็น
มันเข้ามาติ อืม เพิ่นได้เข้ามาบ่เพิ่นทันได้เข้ามาเนาะ
โดย
เพิ่นก็สิเข้ามาอยู่แล้วแวะเวียนมาหา
โดย
เนาะ
ว่าโอ้โกยมันแก่หมดโกยเขาพูดเขาไม่ไม่เอา
กล้วยนะ
เมื่อประทามมันเด้อเขาเขาชำบาดปะมาตัดโกย เผอเขา โอ้ยแก
อื
มามาชุบ
ม กล้วยนี่กล้วยไผ่สันนี่ อันนี้
อันนี้ฉันลาวแล้วเหมือแล้ว
อ๋อมีแต่ต้นเนาะ
โดย
เหียนไม่ได้พี่น้อง
นี่แกช่องเคอแก
อืม
เอาไว้ลุงลุงนวดแหละแกน้องนี่วีน้องนี่
เดี๋ยวโทฟู
นี่แหละคือดี
อ
นี่วีหนึ่งนี่วีหนึ่ง
ืม อืม
ลุงนวด
ฮ่าทุกผู้พี่น้องเลยครับปียังทันตัดอยู่
โดย
อากาศร้อนเมื่อกี้ไปตั้งน้ำมาให้ยังหนาน้ำนะ
น้ำกิน
น้ำกิน
โดย
เอากินน้ำประปาสิ
มันคอ
เอาน้ำประปาบ่น้ำยังจะไปเอากินนี่
น้ำประปา
เอาน้ำเอาน้ำประปามากิน
โดย
อืม
น้ำชานี่น้ำชางบ่น้ำ บ่มีเงินกินน้ำชาง
แล้วน้ำสางนี่เลย
บ่มี
น้ำเบิดบ่
มันขุ่นมาเลยมันขุ่นื
อ ม
เหงื่อ
มันขุ่น
โดย
อืมอืมอืม แต่ว่ามัน บ่มีในอัดเนาะ
โดย มาถาม เขาสัมภาษณ์เขามาแล้วบ่เขาพาเงินพระกวยเขาถามบ่เห็นลุงนวดก็บ่เห็น <laughs> ลุงกวดบ่เห็นลุงนวด
ลุงหนวดเมื่อบ้านช่วงก่อนก็ เมื่อ เผาเมื่อเนี่ย
โดย
ก็ได้บริเวณ
โดย
มื้อนี้ครับ หลังจากหันมากับไล่เตะหลายมือแต่เนาะลุงหนวดบริเวณเนาะ
โดย
คือว่าเนี่ยพี่น้อง
บาจันก็ไม่เห็น
ฉันก็บ่เห็นดี
บาเชียงก็ไม่เห็น
อืม <laughs> อ่าเนาะพี่น้องเพิ่นก็ถามหาทั้งทีมงานเนาะ
โดย
ว่าเว้นทั้งทีมงานเว้นทีมงานเขามาหาดิ
โดย
อืมอืมอืม อืมเขามาได้เนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
นี่ก็เลยแวะเวียนมาหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวอัปเดตนี่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม กันเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
โดย
ทางเรือนของน้องวีเพิ่นแต่ว่าเอาหมาหมาอะไรไก่ไก่หมาอะไรกินไก่ อืมหมาเวงอ่อนบ่น่ะ
ไก่แม่มันตัวแม่มันตายแล้ว
กินนี่ เออมันไหลมันไหลครบกับ <laughs> หมาแล้วหมามันไหลกินไก่เจ้าได้กินนี่ได้ อืม
ลูกมาและกินไก่
บ่ได้แม่มันก็คักอยู่แล้วแม่มันตัวใหญ่น่ะ
แม่มันมันตายแล้ว
บ่ได้แม่แม่หมาได้เหมือนแม่มวนแม่ไก่เลย
แม่ไก่
แม่หมาอะไรกินอะไรครบไก่น้อย
โดย มันได้ลูก
อืม อืม
มาวิเนี่ยลูกมาวิอันนี้
อื
มาน้อยมันแล้ว
มเห็นว่าน่ะนะจอเจ้านะจอตัวใหญ่นะ
เออย่อ
เออ
<laughs>
จอตัวนั้นนะผูกินมันไล่ไล่ไก่ไก่นิดหน่อยกินไล่คุบปั๊บปั๊บปั๊บอยู่
โอ้นะ
อืม โอ้เพิ่นไป วิกะไปอาบน้ำพี่น้องไปอาบน้ำ
เพิ่งอะไรเรา
อยู่ซี
เออโดย
อ่าแล้วโบกะไป
ห้วย มาอื่นมาเยือน
ขึ้นมันต้นพี่น้อง
โดย
มือน่าจะอยู่เนาะอื
โดย
ม ค่ะอีกหลายมือดอก เพื่อเพิ่นที่ เลี้ยวเนาะ
โดยทำเทือแหละอันนี้บาเชียงบาหานางบาหาตะโบไม่เห็นตะโบมา
อืม
ทำเทือมาบาหา
อืม
วานนี้ก็บาหาบาเชียง
อ่า
บาหาน้องวิมาวิบอยู่เหินน้องวิไป
อืม มาไม่กับบุอยู่อีก
โดย
อืมเนาะตำรวจมากับยังบุอยู่อีกอยู่
<laughs>
อืม ตามภาษาเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย เนาะตามไปหาดินหาหัว อาบน้ำ นี่ครับ แดดเนี่ยครับผู้ใดจะขึ้นมาทั้ง
โดย
เพื่อนของน้องชายเพิ่นเนาะผู้ที่น้องหาน้องวีเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเว้ย
โดย
นะสถานการณ์ลุงหนวดก็ใช่ อ่า ไปไปป้าได้บัดเด้อ
โดย
หาลำลาเลยเนาะ
สบายดี
โดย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 นะ นะพี่น้อง
เอาว่าเจ้ามาเฮือนเจ้าละจะมาพี่ เอากล้วยผักกล้วย
อ๋อได้ได้ได้
มาแวะเถอะ
เมื่อข่อยสิเมื่อ
โดย
แล้วข่อยมาให้ข่อยมาไปเอากล้วย
โดย
อ๋อเมื่อมวนมา
โดย
เมื่อข่อยสิเมื่อบ้านข่อยเนาะ
โดย
อ่าโอเคโอเค อ่าเนาะพี่น้องเพิ่น เพิ่นมักเว้ากลับกันพี่น้องมาเพิ่นว่า มือลุงหนวดสิมาให้ลุงหนวดมาไปเอากล้วยเพิ่นว่า
บอก
ที่จริงคือลุงหนวดมือลุงหนวดสิเมื่อเนาะ
โดย
อ่าโอเคโอเคเอาขอบใจขอบใจด้วยเด้อ
ใจ
โดยโดยโดยขอบคุณขอบใจหลายเนาะ
โดย
เนาะพี่น้องก็มาแวะ เยี่ยมชม อัปเดตทั้ง เพื่อนทั้งซ่านของน้องวิเนาะให้ทั้ง พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกัน เนาะแต่กะเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเฮ้ย เพิ่นไป อาบน้ำ อยู่ตามเซพี่น้องเนาะ พากับพ่อเพิ่นพ่อแต่เพิ่นทั้งอนาสาวเพิ่นนั่นพี่น้องเว้ยเนาะ อ่าบาดโบกับบ่อยู่พี่น้องตำรวจกับฮู้สิเว้ากับไผเนาะ พี่น้องเฮ้ย มันก็เว้าบ่เป็นแน่ เนาะ ก็เลย สิถาเพิ่นก็ยังบ่มาจักเทื่อพี่น้องเว้ย จักยามใด ถามบ่ว่าดอกพวกกันเนาะเด็กน้อยกระไว้กำลังซนกำลังหลินเนาะพี่น้องเนาะฮะกะถือว่าบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะค่ะ อ่าคลิปนี้ก็ถือว่า ได้มาอัปเดต ทางเรือนของน้องวิเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งชมกันอีกอีกรอบเนาะหลังจากที่ว่าเฮ็ดเรือนชาติแล้วก็ได้แวะเวียนมาหาเนาะแต่ตำรวจก็บ่ได้เข้ามาหลายมื้อหลายวัน เติบเนาะก็ก็มีแต่ ฝากให้เพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก หากกดติดตามนี่เด้อกดให้กำลังใจลุงหนวดเด้อเพื่อว่าหนวดก็จะได้มีกำลังใจถ่ายคลิปลงคลิปใหม่ๆเนาะ ครับ ก่อนอื่นก็ฝากขอบคุณขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ และทีมงานเพื่อทุกผู้ทุกคนที่อ่าเบิ่งและ โดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะที่เป็นกำลังใจกับทางหนวดเนาะครับมีแต่ให้พี่น้องที่อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายร่ำรวยเงินทอง ตลอดปีตลอดไปเด้อสำหรับคลิปนี้ครับสบายดีบ๊ายบาย